หนึ่งในประเด็นที่กำลังจะถูกจับตาอย่างมากในช่วง 10 วันต่อจากนี้ ก็คือกรณีที่เกี่ยวข้องกับวิกฤตเพดานหนี้ของสหรัฐครับ วิกฤตเพดานหนี้ของสหรัฐเป็นวิกฤตที่หลายคนพูดมานานแล้วนะครับ สัญญาณเห็นมาตั้งแต่ต้นปี แต่ว่าสิ่งที่เรากำลังจะพูดต่อจากนี้ เพราะว่ามันเข้าใกล้เส้นตายที่วิกฤตเพดานหนี้จะถึงช่วงเวลาของระเบิดเวลาที่จะระเบิดจริงๆแล้ว เพราะว่าถ้าพ้นเข้าสู่เดือนใหม่ แล้วยังไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้ สหรัฐอาจตกอยู่ในภาวะผิดนัดชำระหนี้และจะส่งผลเป็นลูกโซ่ ทั้งเศรษฐกิจอเมริกัน และเศรษฐกิจโลกอย่างปฏิเสธไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเรื่องนี้กันนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้นายโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐได้หารือกับนายเควินแมคคาร์ธี เพื่อหาข้อตกลงร่วมกันเกี่ยวกับการปรับเพิ่มเพดานหนี้ ซึ่งก็คือจำนวนเงินสูงสุดที่กำหนดไว้ให้รัฐบาลสหรัฐสามารถกู้มาเพื่อใช้ด้านต่างๆ ทั้งการชำระหนี้เดิมที่มีอยู่ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับผลประโยชน์บนสวัสดิการสังคม สวัสดิการสุขภาพ รวมถึงการจ่ายดอกเบี้ยตราสารหนี้รัฐบาล ซึ่งปัจจุบันสหรัฐกำหนดเพดานหนี้ไว้ที่ประมาณ 31 ล้าน4แสนล้านดอลลาร์ แต่ว่าเกิดปัญหาขึ้นมาครับเพราะว่าหนี้สาธารณะของสหรัฐได้ทะลุชนเพดานไปตั้งแต่วันที่ 19 มกราคมที่ผ่านมาแล้ว การที่หนี้สาธารณะชนเพดานก็เท่ากับว่ารัฐบาลสหรัฐจะไม่สามารถกู้ยืมเงินเพื่อมาชำระค่าใช้จ่ายที่เป็นภาระผูกพันต่างๆได้นะครับ จนอาจต้องผิดนัดชำระหนี้เนื่องจากไม่มีเงินพอที่จะมาจ่าย ซึ่งหากสถานการณ์นี้เกิดขึ้นจะนับเป็นการผิดนัดชำระหนี้ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของอเมริกาเลยครับ ซึ่งเมื่อเป็นแบบนี้รัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนก็เลยพยายามเรียกร้องให้สภาคองเกรส ยอมตกลงที่จะขยายเพดานหนี้ของสหรัฐ ให้สามารถกู้เงินเพิ่มเติมเพื่อมาชำระหนี้ได้ภายในวันที่ 1 มิถุนายนนี้นะครับ ซึ่งเป็นวันที่กระทรวงการคลังระบุว่าเป็นวันสุดท้ายที่เงินสำรองในคลังสำหรับใช้ชำระภาระผูกพันทางการเงินที่รัฐบาลต้องจ่ายจะหมดลง วันนั้นเนี่ยถูกเรียกว่าเป็นวัน X Day จริงๆ แล้วการเจรจาเพื่อปรับเพิ่มเพดานหนี้ของรัฐบาลสหรัฐมีการพูดคุยกันมาแล้วหลายครั้งในปีนี้นะครับ อย่างที่บอกครับ เราเริ่มเห็นสัญญาณมาตั้งแต่เดือนมกราด้วยซ้ำแล้วก็มีความพยายามในการพูดคุยมาตลอด แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ รัฐบาลสหรัฐโจไบเดนเป็นเดโมแครต สภาตอนนี้เป็นรีพับลิกันผลจากการเลือกตั้งกลางเทอมเมื่อปีที่แล้ว ก็เลยมีการพูดคุยกันหลายครั้ง แต่ว่าที่ผ่านมาผู้แทนของทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นเดโมแครตหรือว่ารีพับลิกันไม่สามารถตกลงกันได้ เนื่องจากฝ่ายรีพับลิกันต้องการให้รัฐบาลปรับลดค่าใช้จ่ายภาครัฐลงนะครับ แต่พอยื่นข้อเสนอนี้ไปให้รัฐบาลเดโมแครตก็คือโจไบเดน รัฐบาลของโจไบเดน ก็ไม่เห็นด้วยกับแนวทางนี้ครับ โดยเสนอให้เก็บภาษีจากคนอเมริกันที่มีรายได้สูงเพิ่มขึ้นแทน ซึ่งพรรครีพับลิกันพอปิงปองกลับไปบอกว่า เฮ้ย เราไม่ปรับลดค่าใช้จ่ายภาครัฐ เราจะเพิ่มภาษีคนรวย พอเอาเรื่องนี้กลับไปที่ริพับลิกันฝ่ายสภาริพับลิกันก็ไม่เห็นด้วยกับการเก็บภาษีคนอเมริกันที่มีรายได้สูงอยู่ดี มันก็เลยกลายเป็นปิงปองที่หาข้อตกลงไม่ได้ครับ และตอนนี้ก็เหลือเวลาแค่ 10 วันก่อนจะถึง X date โดยเมื่อวานนี้ประธานาธิบดีไบเดนแล้วก็นายแมคคาร์ธีได้หารือกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง ผลปรากฏว่าทั้งสองก็ยังคงไม่สามารถหาข้อตกลงร่วมกันตามเงื่อนไขของแต่ละฝ่ายได้ ความล้มเหลวของการเจรจาเมื่อวานนี้ยิ่งทำให้เกิดความกังวลมากขึ้นนะครับว่าสหรัฐเนี่ยต้องผิดนัดชำระหนี้เป็นประวัติศาสตร์ของอเมริกาหรือไม่ ซึ่งจริงๆ หากทั้งสองฝ่ายไม่สามารถตกลงกันได้ในท้ายที่สุดก็จะส่งผลกระทบรุนแรงต่อเศรษฐกิจของสหรัฐเอง และเศรษฐกิจของโลกด้วย โดยก่อนหน้านี้มีนักวิเคราะห์หลายคนออกมาคาดการณ์สถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นหากสหรัฐไม่มีเงินมาชำระหนี้ตามกำหนดนะครับ ผลกระทบที่จะตามมาแทบจะทันทีที่ Moody Analytics บริษัทวิเคราะห์ด้านการลงทุนคาดว่าจะเกิดขึ้น ก็คือจะทำให้ตลาดหุ้นทรุดลงอย่างหนักอาจจะถึง 20% ซึ่งจะส่งผลกระทบลุกลามเป็นวงกว้างทำให้เศรษฐกิจถดถอย เพราะความมั่งคั่งและความสามารถในการใช้จ่ายของชาวอเมริกันลดลงครับ เนื่องจากรัฐบาลนั้นไม่มีเงินมาจ่ายสวัสดิการต่างๆให้กับประชาชนนะครับ สวัสดิการที่ว่าก็อย่างเช่น เงินเกษียณของผู้สูงอายุนับล้านคนเนี่ยก็มีความสุ่มเสี่ยงจะได้หรือไม่ได้ หรือว่า เรื่องนี้อาจนำไปสู่ภาวะคนตกงานมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าหน้าที่ภาครัฐ เพราะว่ารัฐบาลไม่มีเงินพอมาเป็นค่าใช้จ่าย อาจทำให้ต้องเกิดการปิดหน่วยงานที่ไม่จำเป็นออกไป หรือว่าหน่วยงานอื่นๆ ก็อาจจะต้องให้พนักงานไปทำงานโดยที่ไม่ได้รับเงินเดือนนะครับ มีตัวเลขที่น่าสนใจบอกว่าอย่างนี้ครับ ว่าถ้าสมมุติว่า แม้ในวันนี้พรุ่งนี้หรือว่าในระยะเวลาอันใกล้นี้เนี่ย ทั้งสองฝ่ายของขั้วการเมืองอเมริกาสามารถตกลงกันได้ แม้ว่าจะตกลงกันได้เร็วนะครับ แต่ว่าผลกระทบก็ได้เกิดขึ้นแล้ว มีการประเมินว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราอาจจะได้เห็นตัวเลขว่างงานในสหรัฐอยู่ที่ 1,500,000 คน ในกรณีที่สหรัฐสามารถแก้วิกฤตได้เร็วนะครับ แต่ว่าถ้าสหรัฐยังยื้อวิกฤตนี้ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนทำให้ผิดนัดชำระหนี้หรือว่าทำให้วิกฤตนี้ลุกลามเป็นเรื่องเศรษฐกิจอื่นเนี่ย อาจจะทำให้ตัวเลขคนตกงานในอเมริกาอยู่ที่ 7,800,000 คนทีเดียว ส่วนผลกระทบกับเศรษฐกิจโลกที่จะเห็นได้ชัดแน่ๆเลยก็คือเรื่องพันธบัตรของรัฐบาลสหรัฐนะครับ อย่างที่รู้กันว่าพันธบัตรของรัฐบาลสหรัฐเนี่ยถูกมองว่าเป็นพันธบัตรที่มีความปลอดภัยที่สุดในโลกที่ประเทศต่างๆรวมถึงธนาคารทั่วโลกเลือกที่จะลงทุนเพราะว่ามีความเสี่ยงต่ำแน่นอนนะครับว่าหากรัฐบาลสหรัฐไม่สามารถเจรจาขยายเพดานหนี้สำเร็จภายในวันที่ 1 มิถุนายนจะเท่ากับพันธบัตรที่ครบกำหนดไถ่ถอนในต้นเดือนมิถุนายนทั้งหมด ก็จะไม่ได้รับเงินคืนตามกำหนดจึงส่งผลกระทบต่อสภาพคล่องอย่างเลี่ยงไม่ได้ นี่เรียกได้ว่าเป็นผลกระทบเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่อยากอธิบายให้เห็นภาพนะครับว่าถ้ารัฐบาลสหรัฐเผชิญกับภาวะผิดนัดชำระหนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง คือจะเกิดภาวะทางเศรษฐกิจทั้งในอเมริกาเอง และก็ภาวะเศรษฐกิจทั่วโลก มีคนเปรียบเปรยว่าอย่างนี้ครับ ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นหากรัฐบาลสหรัฐยังแก้ปัญหานี้ไม่ตก มันไม่ใช่เรื่องของเศรษฐกิจอเมริกันที่จะถดถอย มีแนวโน้มถดถอยอย่างเดียวนะครับ แต่เราต้องพูดถึงเศรษฐกิจของที่อื่นๆ ที่ดูจะมีความเชื่อมโยง ไปกับเศรษฐกิจของสหรัฐด้วย เศรษฐกิจของประเทศหนึ่งที่มันพันพัวพันกับสหรัฐแน่นอน แม้ว่าในช่วงหลังคนจะมองว่าเป็นคู่ค้าบ้าง คนจะมองว่าเป็นคู่แข่งเป็นคู่เทียบบ้างเนี่ย ก็จะหนีไม่พ้นเศรษฐกิจจีนที่หลายคนมองว่าก็อาจจะได้รับผลกระทบ จากภาวะนี้ในอเมริกาเช่นกัน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีท่าทีจากนางเจเน็ตเยนเลนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐนะครับ เจเน็ตเยนเลนรัฐมนตรีคลังสหรัฐได้ส่งคำเตือนไปยังสภาคองเกรสว่า ถ้าทั้งสองฝ่ายยังไม่สามารถที่จะตกลงกันได้เนี่ย แล้วจะทำให้เกิดภาวะผิดนัดชำระหนี้เนี่ย ก็จะเป็นเรื่องที่ใหญ่โตมากๆในวันที่ 1 มิถุนายนนี้ สิ่งหนึ่งที่ต้องเรียนรู้จากบทเรียนที่ผ่านมาในอดีตก็คือการประวิงเวลาตัดสินใจปรับเพิ่มเพดานหนี้ในนาทีสุดท้ายไม่เคยส่งผลกระทบร้ายแรงต่อความเชื่อมั่นของภาคธุรกิจแล้วก็ผู้บริโภคมาแล้ว และทำให้สหรัฐถูกปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือมาแล้ว ผมมีข้อมูลแบบนี้นะครับว่าในอดีตนั้นสหรัฐเคยเจอกับปัญหาแบบนี้มาแล้ว และสหรัฐก็เคยใช้วิธีแก้ปัญหาด้วยการขยายเพดานหนี้มาแล้ว 78 ครั้งตั้งแต่ในช่วงปี 1960 ครั้งล่าสุดเพิ่งมีการแก้ปัญหานี้เกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อปี 2021 นั่นเอง แต่ว่าการที่ทั้งสองฝ่ายไม่สามารถตกลงกันได้ หรือกว่าจะตกลงกันได้ก็ยักแย่ยักยัน ยื้อเวลาไปจนกระทั่งใกล้ถึงวันผิดนัดชำระหนี้เนี่ยมีการออกมาเตือนแล้วครับว่ามันจะไม่ส่งผลดีต่อเศรษฐกิจของอเมริกันเลย ไม่ส่งผลดีต่อความเชื่อมั่นของผู้บริโภค แล้วก็ภาคธุรกิจด้วย อย่างที่บอกนะครับ นับจากวันนี้ถึง X date ก็คือวันที่จะครบ การชำระหนี้และก็จะทำให้สหรัฐผิดนัดชำระหนี้เนี่ยเหลือเวลาอีก 10 วัน แม้จะยังไม่มีการบรรลุข้อตกลงใดๆ แต่หลายคนมองว่าภาพการเจรจาล่าสุดระหว่างเดโมแครตกับรีพับลิกันระหว่างประธานาธิบดีไบเดนกับเควินแมคคาร์ธีเนี่ยดูจะมีสัญญาณที่ดีขึ้นออกมาบ้างแล้ว เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าแมคคาร์ธีฝ่ายรีพับลิกันออกมาเปิดเผยหลังการหารือว่าการเจรจาครั้งล่าสุด ระหว่างตัวเขาซึ่งเป็นผู้แทนฝ่ายรีพับลิกัน กับประธานาธิบดีไบเดนรัฐบาลเดโมแครตมีความก้าวหน้ากว่าทุกครั้งที่ผ่านมาครับ ทั้งสองได้พูดคุยกันอย่างสร้างสรรค์ แม้จะยังไม่มีข้อตกลงร่วมกัน แต่ก็ยืนยันว่าจะพูดคุยกันต่อไปในเวลาที่เหลืออยู่ เช่นเดียวกับฝ่ายเดโมแครตนะครับประธานาธิบดีไบเดนก็ออกมาพูดถึงการเจรจาครั้งนี้ที่ออกมาเป็นครั้งล่าสุดในทิศทางเดียวกันว่าเป็นการเจรจาที่สร้างสรรค์และทั้งสองเห็นพ้องกันว่าจะไม่เกิดการผิดนัดชำระหนี้ซึ่งคาดว่าน่าจะสามารถตกลงกันได้ เร็วที่สุดครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.